สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ในที่สุดซาร่าได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกเต้นไม่หยุดแห่โฟกัสชุดแม่เซ็กซี่ไป ไม่รู้ว่าดีใจหนักหรืออะไรคุณแม่ลูกสองซาร่า คาซิงกินีโพสต์คลิปลงในโซเชียลหลังได้รับวัคซีนเข็มแรกพร้อมแคปชั่นว่าฉันได้รับวัคซีนโควิดครั้งแรกของฉันโดยสาวซาร่าหลังฉีดวัคซีนออกสเต็ปแดนรัวๆทำเอาแฟนคลับและชาวเน็ตเข้ามาแซวความเซ็กซี่ของคุณแม่รวมทั้งสอบถามว่าฉีดวัคซีนอะไรมาอาทิแม่น่ารักมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแม่ก้นหน้าตีมากเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโฟกัสที่ชุดเป็นต้นนอกจากนั้นยังมีคนเข้ามาถามเห็นไปโน่นไปนี่นึกว่าได้ฉีดวัคซีนตั้งนานแล้วซึ่งสาวซาร่าก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางไปไหนหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฉีดวัคซีนแต่ทุกการเดินทางต้องเป็นไปตามมาตรการของรัฐกำหนดและหมั่นล้างมือใส่หน้ากากรักษาระยะห่างดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เท่านั้นค่ะขณะที่มีคนถามอีกว่าทำไมเพิ่งได้เข็มแรกล่ะคะเป็นคนภูเก็ตน่าจะได้ตั้งนานแล้วนี่โดยมีคนเข้ามาช่วยสาวซาร่าตอบด้วยว่าน่าจะเป็นเพราะเพิ่งคลอดลูกและยังให้นมอยู่หรือเปล่าเพราะภูเก็ตเข็มแรกตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ